ผมก่อเกียรติกมลบริสุทธิ์นะครับ หรือที่ ในวงการเรียกกันว่าเอก Foreve ซึ่งเป็น dealer อุปกรณ์ตกแต่งรถยนต์ประจำประเทศไทยหลาย ๆ แบรนด์นะครับ คือต้องบอกก่อนฮะว่าเราอะทางผมมีรถหลายคันที่เราเลือกติดฟิล์มกับ Glasstech เนี่ยเพราะว่า Glasstech 1คือเป็นบริษัทที่ใหญ่ พอใหญ่แล้วเวลารับประกันเนี่ยเราไม่ได้ไปวิ่งเหมือนร้านต่างๆ ก็คือเวลามีปัญหาปุ๊บเรากลับมาปุ๊บเนี่ยเคลมให้ทันที ฟิล์มเนี่ยรับประกัน 7 ปีนะฮะบางทีคุณไปติดร้านนู้นร้านนี้ปุ๊บเอาเปลี่ยน dealer อีกแล้วเปลี่ยนฟิล์มอีกแล้วเคลมไม่ได้เคลมได้ มาที่นี่ไม่เคยมีปัญหาเลยครับฟิล์ม 7 ปีเนี่ยรับประกันสบายมีปัญหาเนี่ยเข้ามาอย่างเดียวเลย เปลี่ยนให้ดูแลให้แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าจะหนีไปไหนยังไง เพราะฉะนั้นมั่นใจครับคุ้มค่ากับการจ่ายเงินมากเลยนะครับ วันนี้ผมเลือก Hi-Kool Beyond นะครับเนื่องจากผมเองอ่ะส่วนตัวมีรถแข่งอยู่ที่บ้าน ได้ใช้ Hi-Kool Beyond เนี่ยนะครับแล้วเอาเราไปวิ่งสนามเนี่ยมันลดความร้อนได้ดีมาก เพราะฉะนั้นในสนามที่มันร้อนๆแล้วรถไม่มีแอร์มันยังเอาอยู่รถบ้านนี่สบายมากเลยครับ ผมว่าสวยนะฮะพอออกมาเนี่ยขาวดำมันตัดกันดูเหมือนรถสปอร์ตดีนะครับ ก็สวยมากเลยครับ ผมก็ชอบ ดีนะครับ เพราะว่าบางทีเราเลือกฟิล์มเนี่ยเราเลือกความชอบว่าฟิล์มเงาฟิล์มด้านอะไรเงี้ย แต่ทางนี้ก็แนะนำว่าพี่ใช้แบบนี้ดีกว่า บางทีอันนี้ทางด่วนไม่ผ่านนะ บางทีรีโมทหมู่บ้านไม่ผ่านแบบนี้แบบนี้อย่างเงี้ยซึ่งอันเนี้ยผู้บริโภคไม่ค่อยรู้หรอก แต่ที่นี่แนะนำทันทีเลยปุ๊บเราก็จบได้ง่าย สีมือเนี้ยบนะครับ เพราะว่าติดมีห้องไร้ฝุ่นนะครับ แล้วก็ติดออกมาเนี่ยผมยังไม่เคยเจอแก้สักคันเลยนะแต่ถือว่าโอเคมาก แต่ถ้าใครเจออะไรอย่างเงี้ยที่นี่ผมรู้จักมาร่วม 20-30 ปีอ่ะเขาไม่เคยไปไหน กลับมาให้เขาดูแลเขาดูแลให้ทันทีเลย คือที่เนี่ย ด้วยความที่เป็นบริษัทที่ใหญ่และมั่นคงอ่ะผมส่งรถมาทำที่เนี่ยหลายคันแม้กระทั่งของเพื่อนๆผมก็แนะนำมา ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของธุรกิจเป็นดาราเป็นอะไรเงี้ยเราก็ส่งมาทำซึ่งไม่เคยมี feedback กลับไปว่าติตรงนู้นติตรงนี้เลยนะฮะซึ่งที่เนี่ยค่อนข้างจะดูแลดี แล้วพอมีปัญหาปุ๊บจะเข้าชาร์จ ดูแลให้ทันทีเลยเอ้ยฟิล์มอันนี้ดูมันเพเยอนิดนึงเขาก็จะจัดการเปลี่ยนใหม่ให้ทำอะไรให้ทันที ซึ่งตรงนี้ครับเวลาเราแนะนำต่อแล้วเราสบายใจด้วย